ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่เกม Shadow Fight 3 นะครับ เออ วันนี้มันมีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์เทศกาลดอกไม้บานนะครับ คืออีเวนต์นี้ แล้วก็มี มี เออเขาเรียกว่าอะไร บัตรต่อสู้ใหม่นะครับ เป็นตอนแรกมันจะเป็นปิดไว้เป็นของการสู้แบบจัดอันดับใช่ไหมครับ อันนี้มันจะกลายเป็นบัตรต่อสู้ครับ เป็นบัตรต่อสู้มา โอเค นี่ มันจะมีสองแบบให้เราเล่นนะครับ ก็คือ ข้างบน ข้างบนน่ะ ไอ ไอ ไอเซตข้างบนทั้งหมดเนี่ย ไอ ไอ ไอข้างบนทั้งหมดเนี่ย เออ ตั้งแต่สองร้อย สองร้อยเงาพลัง เออสองร้อยพลังเงากับสี่ร้อยพลังเงาเนี่ย เห็นนะ สี่ร้อยพลังเงานี่คือเราต้องเติมนะครับ คือเติมแบบซื้อแบบพรีเมียมสองแบบเนี่ย ซื้อแบบไหนก็ได้ ถ้า ถ้าเติม ถ้าเติมแบบสองร้อยห้าสิบห้าบาทก็จะได้รับแค่รางวัลพรีเมียมแล้วก็ซื้อเลเวลใช่ไหมธรรมดา ส่วนอันนี้ก็ คือ คือฝั่งซ้ายก็คือแค่ปลดล็อกอะครับ ปลดล็อก ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นซื้อแบบ เอ่อ ต่อสู้ผลัดอะ สู้ผลัด มันก็จะได้ของรางวัลพวกนี้มา แถมมาให้นะครับ ในสามร้อยห้าสิบบาท เออ เป็นผมผมก็เลิกเพิ่มอีก เพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะ เพิ่มอีกร้อยยี่สิบห้าบาทอะใช่ป่าวะหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบห้าห้าสิบเออใช่ เพิ่มอีกร้อยร้อยยี่สิบห้าบาทนี้ได้ของพวกนี้ทั้งหมดนี่คือแบบมันคุ้มนะ ดูมันเยอะได้เยอะมากเลยนะ ได้ตั๋วสามสามร้อยเจ็ดสิบห้าตั๋ว แล้วก็ได้โทเค็นอีกเจ็ดร้อยห้าสิบโทเค็นได้พลังเงาหกร้อยได้เพชร ได้เพชรสามร้อยยี่สิบแล้วก็ได้ตัง ได้ทองทั้งหมดเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เค นะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับ แล้วก็ได้อาวุธระดับตำนานมานะครับ เป็นของเซตช่างศิลป์เงานะครับ มาแล้วก็ได้ชุดเซตสีแดงด้วยอันหนึ่ง ก็ได้ตั๋วระดับมหากาพย์แล้วก็ตั๋วระดับมหาหายากด้วยนะครับ ก็โอ้โหคุ้มนะ แล้วก็ได้รางวัล ได้รางวัลเลเวลสิบเลยอ่ะ ก็คือซื้อปุ๊บได้เลเวลสิบเลย เราก็ได้ของเลยอ่ะ ก็คือได้ของอ่ะ ก็โคตรดีเลยนะ ก็ถือว่าดีนะ แต่วันนี้ผมจะยังไม่ได้มาเรื่องอีเวนต์นะ แต่ผมจะมาลุยเนื้อเรื่องให้ดูดีกว่า เนื้อเรื่องดีกว่า อะไร โอเค อีตู่ อีตู่เขาเบื่อคำพูดปริศนาเสียจริง โบโล เรากำลังรออะไรกันอยู่ เราส่งทายาทไปกลับใน เอ่อ กลับไปในอดีต เพื่อจับตัวกีโบ ไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่คือโบโลผมผมกระทืบมันไปเรียบร้อยแล้วแม่งไม่ได้ยากอะไม่ได้ยากเลยแบบไม่อัด เพราะว่ามันมันสู้ สู้ง่ายอะสู้ง่ายกว่าที่คิดครับ แค่รอให้มันตีมาแล้วเราบล็อกใช่ปะ จากอาวุธมันอะอาวุธมันจะเป็นเรืองแสงสีเรืองแสงใช่ไหมถ้าในจังหวะที่อาวุธมันเรืองแสงอะพอเราตีไปมันจะบล็อกเว้ยมันจะบล็อกทุกอย่างเลยนะให้มันตีมาหาเราแล้วเราก็ป้องกันพอมันป้องกันเสร็จอาวุธมันจะหายเป็นพลังเงา เราก็สามารถ combo คำจอยได้ combo แบบได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเออแล้วมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันจะ ทำให้เป็นแบบ ลูกแก้วสี่เหลี่ยมพอพอมันเอาลูกแก้วสี่เหลี่ยมมาใช่ปะให้เราเข้าไปตีลูกแก้วเลยตียังไงก็ได้ตีไปเรื่อยๆอืมตีไปเรื่อยๆเลยแล้วพอลูกแก้วมันจะเต็ม มันจะ มันจะเหมือนกับว่ามันจะดูดซับพลัง ไม่ทันอ่ะแล้วมันก็จะพ่ายแพ้ไปเองเออง่ายๆไม่มีอะไรมากกับตัวนี้นะตัวนี้โบโล โบโลโบโลเขาพูดไปว่า กีโบงั้นเหรอกีโบงั้นเหรอ แต่เจ้าไม่ใช่เหรอ ที่จะเป็นคนเอาต้นแบบให้กับ Shadow อืม อิตู่พูดอิตู่พูดต่อครับเขาสนทนากันอยู่ อย่าให้ข้าต้องเล่าเรื่องนี้ ซ้ำ ข้าถูกคนแปลกหน้าทำร้าย ตอนที่กำลังสู้กันอยู่ กีโบก็ฉวย ก็ฉวยต้นแบบไปก็คือกีโบมัน มันมันขโมยผลงานไปเออ โอเคโบโลก็พูดว่าเห็นไหมทายาทหนุ่ม อดีตเปลี่ยนแปลง แต่ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมนี่โคตรชอบอะคำเนี่ยอดีตเปลี่ยนแปลงแต่ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมอ่า ลองอีกครั้ง จับตัวกีโบ แล้วทำลายต้นแบบมันนั้นซะโอเค ได้ได้ภารกิจแล้วครับให้เรา ให้เรา ทำลายกีโบ โอเคอันนี้เนื้อเรื่องครับพยายามอีกครั้งเนื้อเรื่องมาปะ ค่าพลังผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อหนึ่งหมื่นสี่พันกว่าค่าพลังผมเยอะเยอะกว่า เออเยอะเยอะกว่ามากอะค่อนข้างค่อนข้างแบบห่างกันนิดเดียวนะห่างกันนิดเดียวเลย ของ ระดับพลังของด่านนี้ก็หนึ่งหมื่นสี่พันเหมือนกัน แต่ตัวเลขหลักร้อยผมเยอะกว่า ว้าว กีโบว่ะ ตอนแรกเราสู้กับอีตู่ไปละก็ไม่ได้ยากอะไร สู้กับกีโบกีโบจะเก่งเรื่องด้านพลังเงาครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ ไม่คิดว่าจะมาเจอพวกตัวเก่าๆในในที่แห่งนี้เนี่ย ในในด่านของในในบทของรีของฝั่งลีเจียนนั่นเนี่ยไม่คิดเลยโอเคแต่กีโบไม่ได้สู้ยากนะครับ แต่ถ้ามันใช้ร่างเงาอ่ะเป็นอะไรที่สู้ยากมาก เพราะฉะนั้นผมเลยใส่ perk ดูดพลังเงามาแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ก็แค่เออตีอย่าให้มัน อุ๊ย โอ้โหอือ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 นั่นแหละจบ easy อิโตะพูดว่า ข้าไม่เข้าใจจริงๆ โบโล ทำไมเราถึงไม่เริ่มทดไม่เริ่มการทดลองสักที มันทดลองอะไรกันวะ อะไรวะ สี่เหลี่ยมแห่งมิติสี่เหลี่ยมแห่งมิติ อ๋อที่มันใช้อยู่นี่คือสี่เหลี่ยมแห่งมิติ โอเค สี่เหลี่ยมแห่งมิติยังให้พลังค่าในการเก็บความทรงจำจากเส้นเวลาต่างๆ อีตู่ <laughs> ทำ <laughs> ทำอย่างนั้น ทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาก็เลยไม่จำ เขาก็เลยจำไม่ได้ โอเค เหมือนกับว่าความทรงจำหายไปนะครับ โดน โดนกักเก็บไว้ เพราะอย่างนี้ไง เพราะอย่างนี้ เพราะอย่างนี้ไง ข้าจึงเป็นโบโลตัว ตัวจริงเพียงคนเดียว ยินดีต้อนรับสู่ปัจจุบัน การเอาชนะกีโบได้ ก็ไม่ใช่ เอ้ย ก็ไม่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา โอ้เสียงเท่จังวะ เอ้า ที่กูชนะไปนี่คือมันไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยใช่ไหม คือพวกมึงสั่งให้กูไปสู้ แล้วกูก็ไปสู้ชนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมา สงสัยมันมีตัวการอยู่ข้างหลัง ตัวการอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรับ quest กันแป๊บนึง ตอนนี้ ตรงนี้ผมจะเสริมนะครับ ที่อิโตะพูด ทำไมเจ้าไม่กระโดดเข้าไปในห้วงเวลา เจ้ากลัวงั้นเหรอ ถ้าเจ้าไม่ทำอย่างนั้น โอลันดาก็จะส่งต่อตนแบบนั้นให้กับชาโดว์เงา โบโลพูดว่า ตลกจริงๆ แม้แต่ไอโอลันดา แม้แม้แต่ไอโอลันดา ที่ทั้งกล้าหาญและหัวแข็งยังยอมรับความพ่ายแพ้แก่ชาโดว์ ว้าว แถมข้ายังไม่เคยฝึกให้นางเป็นผู้พิทักษ์สเฟียร์คนใหม่ด้วยอ๋อแสดงว่าเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ เป็นผู้พิทักษ์สเฟียร์คนใหม่ด้วยตัวเองครับ โอ้โคตรเก่งเลย ข้าสอนให้นางควบคุมพลังเงา ตอนที่นางยังเด็ก โอ้ฝึกแต่เด็กเลยอะ ฝึกให้ร่างกายมีพลังต้านทานอำนาจของจิตเงา ว้าว แข็งแกร่งน่าดู แต่พอมาคัส แต่พอมาคัส ที่ใจคอคับแคบกลับมา นางก็ขโมยต้นแบบจากชิบะตะ เอาไปให้ชาโดว์ขัดขวางนางให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะ งง นางก็ขโมยต้นแบบจากชิบาตะ ชิบาตะเอาไปให้ชาโดว์ อ๋อ ขโมยตัวต้นแบบไปให้ตัวชาโดว์ ขัดขวางนาง อ๋อ แล้วอันนี้คือภารกิจใช่ป่ะ ขัดขวางนางให้ได้มาคัส โอเค ไม่น่ายากนะ ค่าพลังหมื่นห้า ฝั่งมันฝั่งนู้นเยอะกว่า เยอะกว่าของผมเนาะ นิดนึงนะ น่าจะสู้ได้แหละ easy แล้วไม่น่ายาก อันนี้เป็นตัวปลอมนะครับ โอเค เลือดมันเยอะจัง แต่มันก็ไม่ได้ค่อยได้โหดเท่าไหร่ ตีไปเอ้ย เฮ้ย มันเลือดรี แย่ละ โอเค อือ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 โอเค เฮ้ย อย่าหลบดิ อืออือโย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 เลือดมันจะรี อย่าให้เลือดมันรี ฮึบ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 จบแค่นี้ละ เอื้อ ตี เรียบร้อย โอเค ไม่ได้ยากครับ ไม่ได้ตีด้วยซ้ำไป ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ตีด้วยซ้ำไปมันอะ โอเค ต้องสู้ตั้งสามครั้งเลยเหรอ สู้นานเหมือนกันนะเนี่ยเรา ขาขาดเด็กโค่ยเข้ามา เออ โอเค นี่ถ้าเราใส่เช็ด ใส่ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย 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 อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ตึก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  เฉย เฮ้ย โอ้โห กูตายอ่ะ นี่ผมตายแล้วอ่ะ ฮะ ผมโดนอะไรเข้าไปเนี่ย โดนอะไรอ่ะ โดนตีสองทีคือร้องเลยอ่ะ โอเค เอาใหม่ ประมาทไม่ได้ เข้ามา สแลม หนึ่งที ตีตัดล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ล้ม งัด ขึ้น ลอย ตึกตึก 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 ตึก แล้วก็ตีตัดล่างอีกที ฟาด ฟาด มันจะคีอย่างเดียวครับ อ่ะ เอ้ย มันไม่ได้คีเลย มันเป็นคอมโบที่โดนหัวไง พอโดนหัวแล้วมันจะมีแบบ เอฟเฟกต์ หน้าจอสั่นแบบตึงนิดหน่อย ประมาณนั้น มันก็จะรุนแรงขึ้น เออ เอฟเฟกต์การตีหัว รุนแรงขึ้น ให้มันเข้ามา เอ้ย เข้าไปพร้อมกัน แล้วเราสแลม สวย ตีด้านล่าง เสียบ โอเค ต้องพยายามอย่าให้มันตีเราได้อะ เพราะว่า อ้าว เฮ้ย โว้ว ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว รุนแรงเหลือเกิน เฮ้ย อีหยังนี่ เรียบร้อยครับ เออ อุตส่าห์ อุตส่าห์พูดไม่ทันขาดคำเลยแม่งถีบผมซะละ โอเค เรามาดูเนื้อเรื่องต่อ โบโลพูดไปว่า โบโล โบโลบอกว่า เออ ที่นี่ทายาท เออ ทีนี้ ทีนี้นะ ทีนี้ทายาทหนุ่ม ก็รู้แล้วว่าข้ารู้สึกยังไง ข้าขอโทษด้วยที่ข้าต้องมอบต้นแบบให้กับชาโดว์ อ้าว สรุปเองเป็นคนให้เองหรือว่าเองโดนขโมย คนขโมยวะ เอาไงกันแน่เนี่ย อิโตะพูดว่า ข้าหวังว่าเจ้าจะมีเหตุผลที่สมควรนะโบโล เจ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขให้ดีขึ้น พาเราไปที่ห้อง อะไรวะ สุน สุญญาคารเหรอ สุญญาคาร ที่ห้องสุญญาคาร ข้า ข้าพยายามที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอด แต่ว่า แต่แล้วข้าก็เข้าใจ ไม่ว่ายังไง ชาโดว์ก็เปลี่ยนโลกให้กลับไปสู่สภาพเดิม ความว่างเปล่าอะนะ ไม่ใช่โลก โบโลบอกว่าไม่ใช่โลก แต่เป็นชาโดว์ต่างหากที่จะเปลี่ยน เจ้าไม่เข้าใจใช่ไหม โอเค ข้าเหนื่อยละ ไปที่ห้องสุสุยาคาร สุญญาคารกันเถอะ ใช่เหรอวะ คุยเรื่องอะไรกันวะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูชุดเซตครับ อันนี้คือชุดเซตที่ผมได้ครบมาในเมื่อวานนะครับ นี่ก็ครบอีกละ แล้วอีกชุดเซตหนึ่งที่ผมได้ครบก็คือชุดเซตนี่ครับ นี่โคตรเท่ ชุดเซตนี้นะครับก็คือ เอฟเฟกต์ของมัน เอฟเฟกต์ของของมันก็คือนี่ครับ ทุกครั้งที่บล็อกสำเร็จพลังเงาจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ recharge ทุกครั้งที่ทำความเสียหายก็คือ ถ้าเราโดนโจมตีแล้วเราบล็อกสำเร็จใช่ไหมครับ ในการโจมตีกี่ครั้งก็ตามอ่ะ มันจะมี มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นรูปรูปหน้ากากแบบนี้แหละ เออ ขึ้นรูปหน้ากากว่าเราบล็อกสำเร็จมันจะเปลี่ยนเป็นพลังเงานะครับ เปลี่ยนเป็นพลังเงา เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำการโจมตีกลับมันก็จะทำการ recharge ทั้งหมดนะครับ จากสีแดงกลายเป็นสีขาว เออ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน ผมโชว์ให้ดู กี่นาทีละ สิบหกนาที เดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกันใน เอ่อ ในโหมดนี้นะ ท้าดวล ในโหมดท้าดวล เดี๋ยวผมจะไม่ตีนะครับ ในยกแรก ผมจะให้เขาตีแล้วจะให้ดู passive ว่ามันเป็นยังไง เป็นการบล็อกปกติเราไม่สวนกลับนะ ผมเป็นเป็นฝั่งของลีเจียน ค่าพลังอยู่ที่ประมาณนี้ โอเค สู้ เว้ย อาวุธมันเป็นอาวุธของการดูดพลังอ่ะ โอเค ให้มันตีมา นี่เห็นนะ มันจะมีชาร์จขึ้นมา แล้วเราก็ทำการตีทุกครั้งที่การตีอ่ะ มันก็จะรีครับ ให้เป็นสีขาวเหมือนเดิม แล้วมันจะอึดกว่าอึดเหมือนเดิม อืม แล้วมันก็จะอึดเหมือนเดิมครับ นะ ค่อนข้างที่จะดีนะ ผมว่า แต่ผมยังไม่เคยลองที่แบบว่าให้มันตีเรื่อยๆ มันน่าจะแบบว่าจากจากมีพลังเกาะกลายเป็นแบบเปราะบางปกติมั้ง เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน เป็นไง โอเค ตีมา ตีอีกที โอ้ มันบล็อกเลยเหรอ โอเค ตีมา อันนี้คือผมไม่ได้จับไม่ได้อะไรนะ ให้มันตีอย่างเดียวนะ อืม อืม ดูดิ จะขนาดไหนกันเชียววะ เอา เอาเต็มที่เลยเพื่อน โอ้โห นี่คือแบบมันเต็มที่แล้วใช่ไหม เออ เอาใช้พลังเงาด้วย เอาไอ้สุด เอาโดนงูราด เอา โอ้โห จะแค่เจ็บ โอเค ตามผมละ มา เข้ามา เอาว้าว ไอ้เชี่ยนี่ อือ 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 ยิง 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 มา ฟาด เข้าหน้าให้ เฮ้ย มันจะเป็น มันเป็นเซตที่พลังเกาะค่อนข้างที่จะอึดนะ ค่อนข้างที่จะอึดมาก อืม ก็ถือว่าดีอะ เอาไว้ เอาไว้เจอกับตัวที่มันตีแรงๆ ตีหนักๆ มัน มันสวนเคาน์เตอร์ได้อะ มันเป็นสายเคาน์เตอร์ เอาไว้เคาน์เตอร์ได้ มันค่อนข้างดี แต่เสียดายครับ พลังเงามันช้า แล้วมันพลังเงามันเบามาก ทุกอันเลย พลังงานทุกเอา ทุกอันมันเบามาก อืม โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาต่อกับเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ว่า part หน้าจะเป็นการ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ part หน้าจะเป็นการไอ้นี่นะครับ ทำเทศกาลดอกไม้บานนะครับ ก็คือเล่นอีเวนต์นะ อีเวนต์ แต่ตอนนี้ภารกิจอีเวนต์มันยังไม่มานะ ดูดิ ภารกิจอีเวนต์ยังไม่มานะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจอีเวนต์ท้าดวล แล้วก็อันนี้เป็นภารกิจอีเวนต์ธรรมดานะครับ ยังไม่มา ยังมาไม่ครบนะครับ ยังมาไม่ครบ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบ รีบไปจับมันก็ได้นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหา ถ้าชอบวิธีการพากย์ของเนื้อเรื่องของผมก็บอกได้นะครับ แล้วผมจะหาแนวทางพากย์ให้ ให้แบบเร้าระทึกมากกว่านี้นะครับนะ โอเคครับ เจอกัน